สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดียามกลางวันวันนี้นะครับ น้องก็มีวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่มหาธีราพุทธาภิเษกนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอนะครับในรุ่นกูผู้ชนะนะครับ วันนี้กูผู้ชนะนะครับ ผมก็คัดมาให้หลายแบบนะครับ ก็จะมีรายการพื้นสีจัดเต็มนะครับ แล้วก็นวะมีมา4องค์พี่นะครับ แล้วก็จะมีเนื้อมหาชนวนนะครับ มาครบสีเลยสีประจำวันเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวนี้ครับเรามานำเสนอรายการแรกกันก่อนเลยพี่นะ ชอบถูกใจรายการไหนสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทาง ID LINE และเบอร์โทรได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกฮะนี่ครับ เดี๋ยวผมขอนำเสนอนะครับ ครบสีเลยนะครับนะ นี่ฮะ นี่ฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ก็มาครบสีเลยพี่ชายนะครับ ขออนุญาตนะครับ วางบนมือให้พี่ๆได้รับชมก่อนนะครับได้เป็นแบบเห็นชัดๆนะ สวยๆเลยแบบนี้เลยนะครับ นี่สำหรับรุ่นกูผู้ชนะนะครับ นะชอบถูกใจองค์ไหนนะพี่นะ นี่ฮะ นี่ฮะสวยมากพี่นะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับสำหรับรุ่นกูผู้ชนะนะครับ <coughs> นี่ฮะ เดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกก่อนพี่นะรายการแรกขอนำเสนอเป็นสีเหลืองก่อนแล้วกันนะครับ นี่ฮะ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ จะเป็นพื้นสีจะเต็มแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเลข code number หมายเลข2นะครับ หน้ากากจะเป็นหน้ากากปอกลูกปืนนะครับ หน้ากากจะเป็นหน้ากากปอกลูกปืนนะครับนะรายการนี้รายการที่1นะครับ ผมจะย้ำนะครับ รายการนี้รายการที่1นะฮะสีเหลืองนะครับ องค์ละ350 บาทนะครับ องค์ละ350 บาทนะพี่นะนี่ฮะทุกสีเลยพี่ชายพร้อมกรอบพร้อมจะส่งเลยนะครับนะพร้อมกรอบพร้อมจะส่งเลยถือว่ามาจัดรายการพิเศษให้พี่ๆนะครับ มาจัดรายการพิเศษให้พี่ๆนะครับนะ ฮะสำหรับวันนี้นะครับนะ ส่วนใครนะครับอยากได้หมดนี่เลยก็ทั้งหมด6องค์นะครับ ผมต้องคิดเพียงแค่นะครับ6องค์ผมขอคิดเพียงแค่2,000ถ้วนนะครับ6องค์ผมคิดแค่2,000ถ้วนนะครับใครอยากรับเป็นคอลเลคชันนะครับนะ ต่อมารายการที่2นะครับเป็นลงยาส้มนะครับจะเป็นเลข code number หมายเลข17นะครับซึ่งเนื้อนี้นะฮะเนื้อดีอยู่แล้วพี่นะเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับนะ นี่ฮะรายการนี้รายการที่2ฮะ ต่อมาครับรายการที่3มาเป็นลงยามาเป็นพื้นเขียวเหนียวซับฮะ พื้นเขียวเหนียวซับเลข code number หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลข33หลังปืนใหญ่หน้ากากปอกลูกปืนหน้าหลังครับนี่ฮะ นะครับ องค์ละ350 บาทนะพี่นะยกนะฮะยกเพียงแค่ 2,000 นะครับยกเพียงแค่ 2,000 พี่เอาไปแจกนะฮะสะสมเป็นคอลเลคชันได้นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่4ฮะรายการที่4จะเป็นลง เป็นพื้นม่วงนะครับ พื้นม่วงนะฮะสีแห่งมหาอำนาจนะครับรายการนี้18รวมกันได้9ด้วยนะครับหน้ากากปอกลูกปืนนะครับนี่ฮะรายการนี้รายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5มาเป็นลงยาชมพูมาเป็นพื้นชมพูฮะ พื้นชมพูสวยๆพี่ชายเลข code number 30นะ นี่ฮะพื้นชมพูเลข code number 30นะครับนะ350 บาททุกองค์นะยกหมดนี่ 2,000 พอพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปฮะ รายการนี้เลข code number หมายเลข44นะครับนะ นี่ฮะรายการนี้นาน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยใครชอบองค์ไหนนะครับนะองค์ละ350 บาทเท่านั้นนะพี่นะจัดส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางได้นะครับโอ้โหนะยังไงก็คุ้มพี่นะรายการนี้นะครับชุดนี้มีอยู่6สีครับนี่เลือกได้เลยนะครับลองเลือกกันได้เลยนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับมาขอนำเสนอเป็นรายการเนื้อนวะนะครับรายการถัดไปนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่7นะครับ7นะครับ8 9 10นะครับนะรายการนี้นะครับก็องค์ละ450 บาทนะครับรายการนี้ซึ่งจะเป็นรายการนวะนะครับนวะทุกองค์เลยนะพี่นะมารายการที่7กันก่อนนะพี่นวะลงยาเขียวนะครับเพ้นทหารนะครับนี่ฮะเลข code number หมายเลข51นะครับ เลข code number หมายเลข51นะครับนะองค์ละ450 บาทนะพี่นะ สำหรับเนื้อนวะนะครับองค์ละ450 บาทนะพี่นะรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8ก็ลงยาเขียวนะครับรายการที่8ก็ลงยาเขียวนะพี่นะองค์นี้นะครับจะเลข code number หมายเลข6นะครับตอกเนื้อนวะนะครับนะรายการนี้รายการที่8นะครับนี่ ต่อมารายการที่9ครับนะรายการที่9นะครับเป็นลงยาน้ำเงินนะพี่นะเนื้อนวะเลข code number หมายเลข44นะครับองค์ละ450 บาทนะครับคู่ละ750 บาทพอพี่คู่ละ750 บาทพอพี่นี่ฮะเอาไปครับพี่ชายรายการนี้รายการที่9ฮะนี่ ต่อมารายการที่10นะครับรายการที่10เลข code number หมายเลข62รวมกันได้8ครับนี่เอาไปครับพี่ชาย450 บาทนะครับสำหรับรายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่11นะครับ12 13นะครับ14นะครับ15นะครับ16นะครับ17นะครับมารายการนี้มาครบชุดเลยมาครบสีเลยครับมาเป็นสีประจำวันเลยนะครับมา7สีเลยพี่ชายนี่ครับใครชอบนะฮะชุดนี้นะครับใครชอบชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมขอคิดราคาพิเศษให้แป๊บหนึ่งนะครับนะ ใครชอบชุดนี้นะครับเอาไปเพียงแค่ 1,400 บาทนะครับ 1,400 บาทนะฮะสะสมเป็นคอลเลคชันสีประจำวันเกิดได้เลยนะครับนะฮะนานๆทีจะได้รวบรวมมาให้พี่ๆได้ครบสีนะครับส่วนใครอยากเช่าบูชาเดี่ยวนะครับใครอยากเข้าบูชาเดี่ยวได้ครับนะผมแบ่งปันให้พี่ๆนะฮะเพียงแค่องค์ละ220 บาทเท่านั้นนะครับมาฮะ ถ้าใครเช่าหมดเนี่ย1,400นะครับนะ1,400นะแต่ผมมีของแถมให้อีกหนึ่งองค์นะครับนะ เอาดีอ่ะ ต่อมาครับมา รายการที่11มาเป็นลงยาม่วงครับเลข code number 29นะครับนะฮะ220 บาทนะครับนะ220 บาททุกองค์นะพี่นะเฉพาะสีมหาชนวนนะครับและเป็นเนื้อดีด้วยเนื้อมหาชนวนด้วยนะครับนะ นี่ครับรายการที่11 29ครับลงยาม่วงนะครับ ต่อมารายการ22ครับรายการนี้เลข code number หมายเลข37นะครับเลข code number หมายเลข37รายการนี้ลงยาแดงนะครับรายการที่12นะครับเป็นลงยาแดงนะครับ ต่อมารายการ23ครับนะเป็นเลข code number หมายเลข13ครับรายการนี้นะครับเป็นลงยาชมพูนะครับรายการที่13ลงยาชมพูเลข code number หมายเลข13ครับ รายการที่14เป็นลงยาฟ้านะครับนะฮะลงยาฟ้าน้ำเงินนะครับเลข code number หมายเลข17รวมกันได้8เลขสวยเลขรวยครับ รายการที่14นะครับนี่ ต่อมารายการที่15รายการนี้เป็นลงยาส้มนะฮะเลข code number หมายเลข38นะครับนะยาส้มก็สวยพี่สีเหลือบเหลือบจริงจังเลยพี่นะสำหรับรายการที่15นะครับนะลงยาส้มนะครับ รายการที่16มาเป็นลงยาเหลืองสวยๆครับนะเข้ากับเนื้อมหาชนวนมากพี่เลข code number หมายเลข5ครับเลข code number หมายเลข5ครับรายการที่16ฮะ ต่อมารายการที่17เลข code number หมายเลข5เหมือนกันครับเป็นลงยาเขียวเหนียวซับครับรายการที่17ลงยาเขียวเหนียวซับเลข code number หมายเลข5ครับ นี่ฮะ ต่อมาครับ2รายการสุดท้ายครับนะก็จะเป็นรายการเนื้ออัลปาก้านะครับตอนนี้เหลืออยู่เพียงองค์เดียวเท่านั้นเนื้ออัลปาก้านะเป็นเลข code number หมายเลข8เลขโรยด้วยนะครับองค์นี้อัลปาก้าลงยามเงินนะครับขอ280 บาทพอพี่ขอ280 บาทพอพี่นะครับเหลือองค์เดียวเลข8เลขสวยเลขรวยด้วยนะครับต่อมาครับรายการนี้เป็นเนื้อ2กษัตริย์พี่นะฮะเงินทอง2กษัตริย์เงินทองครับ 2K ต่อ 2K ต่ออุโบสถนะครับเลข code number หมายเลข13ฮะ นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับ280 บาทเช่นเดียวกันพี่ชายสำหรับรายการที่19ฮะนี่ฮะสวยๆเลยนะครับนะวันนี้ก็มีมาให้พี่19รายการให้พี่ๆได้เลือกได้รับชมกันนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ